สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวายคาช่องที่รวมทุกความมันความเร็วและเรื่องราวของยานยนต์จากทั่วโลก ถ้าคุณรักรถรักความเร็วรักสไตล์เท่ๆแบบไม่ซ้ำใครที่นี่คือที่ของคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราไว้เลยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์ไซส์เล็กสุด cute แต่เต็มไปด้วยสไตล์และสมรรถนะที่เกินตัว นั่นก็คือ Honda Monkey 125 ปี 2025 ซึ่งหลายคนรอคอยการอัปเดตของโมเดลนี้อย่างใจจดใจจ่อ เพราะมันคือไอคอนของมินิไบค์ที่ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ยังคงความเท่และความคลาสสิกแบบฉบับ Monkey ไว้อย่างเหนียวแน่น Honda Monkey 125 ปี 2025 มาในดีไซน์ที่ยังคงกลิ่นอายของความคลาสสิกยุค 60s ไว้อย่างลงตัวไฟหน้าทรงกลมแบบ LED ที่ทันสมัยโช้คหน้าแบบ upside down ที่ให้ความรู้สึกแน่นหนึบท่อไอเสียยกสูงข้างตัวรถพร้อมแผ่นกันร้อนแบบโครเมียมที่ดูแวววาว และถังน้ำมันดีไซน์หยดน้ำพร้อมลายกราฟิกใหม่ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร เครื่องยนต์ของ Monkey 125 ปี 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ขนาด 124 ซีซีแบบ 1 สูบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศ และมาพร้อมกับเกียร์ 5 สปีด ซึ่งเป็นอัปเกรดจากรุ่นก่อนที่ใช้เกียร์เพียง 4 สปีดเท่านั้นทำให้การขับขี่ลื่นไหลมากขึ้น และสามารถทำความเร็วได้สูงขึ้นเล็กน้อยจากรุ่นก่อนหน้า ระบบเบรกของรุ่นนี้ยังคงให้ความมั่นใจด้วยดิสเบรกหน้าหลัง พร้อมระบบ ABS ที่ล้อหน้าแบบ IMU หรือระบบเซ็นเซอร์ที่ช่วยให้เบรกมีความสมดุลในทุกสถานการณ์ ทั้งในเมืองหรือระยะเบรกฉุกเฉิน เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ที่เรียบง่าย แต่ทันสมัยแสดงข้อมูลความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและไฟแจ้งเตือนต่างๆ อย่างชัดเจนตัวรถมีความสูงเบาะเพียง 776 มิลลิเมตร ทำให้เหมาะกับผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะคนที่มีความสูงไม่มากก็นั่งได้อย่างมั่นคงและสบาย Monkey 125 ปี 2025 ยังมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 12 นิ้วที่หุ้มด้วยยางแบบหนาให้ความรู้สึกนุ่มนวลและเกาะถนนได้ดี ไม่ว่าจะขับบนถนนในเมืองหรือออกทริปเบาๆต่างจังหวัดรถคันนี้เอาอยู่แน่นอน มิติของตัวรถก็ยังคงขนาดเล็กกระทัดรัด น้ำหนักรถเพียง 104 กิโลกรัมเท่านั้นทำให้คล่องตัวมากๆในการขับขี่ในเมืองแออัดหรือแม้แต่ในตรอกซอยแคบๆก็สามารถซอกแซกได้แบบสบายๆ สีของรุ่นปี 2025 มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีใหม่สุดพิเศษได้แก่สีแดง Candy Chromosphere Red สีฟ้า Pearl Glittering Blue สีเหลือง Banana Yellow และสีขาว Pearl Nebula White ทุกสีให้ความรู้สึกสดใสสนุกและยังคงกลิ่นอายความวินเทจไว้อย่างครบถ้วน สำหรับราคาเปิดตัวของ Honda Monkey 125 ปี 2025 ในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 99,700 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากสำหรับมอเตอร์ไซค์สไตล์นี้ ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีที่ครบครันและความน่าใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะใช้เป็นรถคันหลักหรือเป็นรถคันที่ 2 เอาไว้ขับเล่นในวันหยุด ก็เหมาะสมอย่างยิ่ง ถ้าคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่ไม่เหมือนใคร มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและสามารถขับขี่ได้จริงในชีวิตประจำวัน Honda Monkey 125 ปี 2025 คือตัวเลือกที่คุณควรพิจารณาอย่างจริงจัง มันไม่ใช่แค่รถแต่มันคือไลฟ์สไตล์ และนี่ก็คือรีวิวแบบเต็มๆของ Honda Monkey 125 ปี 2025 จากพวกเราชาววายคาถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องวายคาเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดรถใหม่สุดเท่ที่เราจะนำมารีวิวกันอีกเพียบ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ